สวัสดีครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกแปลงหนึ่ง อยู่ที่ตำบลบึงกาสาม อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี คลองสิบ ที่ดินมีเนื้อที่ สองไร่ หรือ แปดร้อย ตารางวา หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ลึก แปดสิบ เมตร สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางวา ทั้งแปลง สามล้านบาท โฉนดพร้อมโอน ค่าโอนค่าภาษี คนละครึ่ง ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หันหน้าทางทิศใต้ รับลมใต้ครับทุกท่าน ที่ดินออกแบบไว้สำหรับปลูกบ้านพักอาศัย หรือบ้านสวน มีการขุดสระน้ำไว้ในพื้นที่ เพื่อประโยชน์ใช้สอยไว้อย่างลงตัว ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน ต้องการหลบความวุ่นวายจากการทำงานในเมืองหลวง ที่ดินแปลงนี้ถูกถมไว้ทั้งแปลง พร้อมปลูกสร้างได้ทันที จากหน้าที่ดิน ท่านยังสามารถเดินทางสะดวกได้หลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นคลองสิบหนองเสือ คลองระพีพัฒน์มุ่งหน้าพหลโยธิน รอบพื้นที่มีการพัฒนาบ้านพักอาศัยอยู่หลายหลัง ท่านใดที่เป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่ดิน กับบรรยากาศที่สุดฟิน แวดล้อมด้วยธรรมชาติแบบสุดๆ ที่ดินแปลงนี้ท่านไม่น่าพลาด จากที่ดินยังตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญ จากสะพานสิริวงศ์ แปดร้อย เมตร จากถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ ถนนหมายเลข ห้าศูนย์สองหนึ่ง หนึ่งจุดห้า กม วัดลาดบำรุง หนึ่งจุดห้า กม โรงเรียนวัดลาดบำรุง หนึ่งจุดเจ็ด กม องค์การบริหารส่วนตำบลบึงกาสาม เจ็ดจุดห้า กม วัดป่าคลองสิบเอ็ด เก้าจุดสี่ กม โรงพยาบาลหนองเสือ สิบเอ็ด กม สถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองเสือ สิบสอง กม ท่านใดสนใจที่ดินสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หก แปด เก้า เก้า หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี ห้าเก้าห้าเก้า ที ดับเบิลยู อี YouTube ที แอนด์ เอ็ม ทู Channel เพจ ที แอนด์ เอ็ม ขายที่ดิน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ